ใช้ชีวิต1วันตามค่าแรงขั้นต่ำ มาร์ช จุฑาวุฒิใช้ชีวิต1วันตามค่าแรงขั้นต่ำจะหยิบเงินใช้แต่ละทีคิดแล้วคิดอีกค่าแรงเท่านี้ในกรุงเทพอยู่ได้จริงหรือ กลายเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่กำลังมาแรงในช่อง YouTube มีนาคมของนักแสดงหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิหลังเกิดไอเดียหากต้องใช้ชีวิตแบบพนักงานออฟฟิศ1วันด้วยค่าแรงขั้นต่ำ 353 บาทของปัจจุบันและ 450 บาทตามนโยบายของพรรคก้าวไกลจะเป็นอย่างไรบ้าง มาร์ชเริ่มวันมาด้วยการตื่นไปประชุมกับทีมงานในเวลา 7:30 น.ซึ่งปกติตื่น 8:30 น.ก็น่าจะไปทันตามเวลานัด 9 นาฬิกาแต่เผื่อเวลาไว้ก่อนเพราะต้องเดินทางด้วยรถสาธารณะ ก่อนเดินทางมาร์ชก็แวะซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งกินเป็นมื้อเช้าซึ่งตอนแรกมาร์ชสั่งหมูปิ้ง3ไม้ข้าวเหนียว1ห่อแต่พอคำนวณดูแล้วก็ขอเหลือหมูปิ้ง2ไม้ซึ่งรวมราคาแล้วอยู่ที่29 บาทพ่อค้าบอกว่าแพงขึ้นเนื่องจากหมูปิ้งขึ้นราคาเป็นไม้และ12 บาทแล้วมาร์ชสารภาพว่าใจจริงอยากกิน5ไม้และอยากกินกาแฟด้วย เนื่องจากระหว่างทางเดินออกจากซอยไม่มีรถมาร์ชจึงต้องเดินเลียบริมถนนไปขึ้นรถสองแถวยอมรับว่าเดินไปก็เสียวสันหลังไปเพราะรถวิ่งกันค่อนข้างเร็วแถมยังมีสายไฟระโยงระยางรู้สึกอันตรายและทางเท้าก็มีหลุมมีบ่อวอนผู้ว่าช่วยมาดูแถวแถว รามอินทรา เมื่อหารถสองแถวไม่เจอมาร์ชก็เปลี่ยนแผนจะไปขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างแทน จากนั้นมาร์ชก็รู้สึกอยากกินกาแฟจึงตั้งเป้าไว้ที่25 บาท แต่สุดท้ายก็เกินเป้าเพราะกาแฟราคา35 บาทและได้ปาท่องโก๋2 บาทมาอีกหนึ่ง ตัว ในส่วนของการรอรถเมล์มาร์ชกับทีมงานรอนานมาก ตอนแรกตั้งใจจะรอรถปอแอร์เย็นๆแต่สุดท้ายก็ขึ้นรถแบบพัดลมเพราะรอรถนานเกินจึงขึ้นแบบไหนก็ยอมเพราะถึงเหมือนกัน สำหรับมื้อกลางวันมักจะกินอาหารตามสั่งในราคา60 บาทซึ่งทีมงานก็มาพูดยั่วว่าจะไปร้านกาแฟยี่ห้อดังแต่มาร์ชไปไม่ได้เพราะติดเรื่องเงินอีกทั้งต้องเจียดเงินไปซื้อยาด้วยเพราะเริ่มปวดเอ็นร้อยหวายที่เป็นอยู่แต่เดิมซึ่งก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวยาที่ราคาถูกลงแต่แลกมากับฤทธิ์กัดกระเพาะด้วยเพราะช่วงเช้าถึงเที่ยงใช้เงินไปแล้ว250 บาท ในช่วงเย็นทีมงานได้ให้บทเรียนกับมาร์ชเพิ่มหากต้องเจอภาษีสังคมเช่นใส่ซองงานบวชผ้าป่ามาร์ชก็คิดแล้วคิดอีกก่อนหยิบจ่ายส่วนตอนเย็นก็มีสังสรรค์กับออฟฟิศต้องยอมเป็นหนี้ค่าหมูกระทะเพื่อน240 บาท ช่วงท้ายของคอนเทนต์มาร์ชมีการสรุปพร้อมตั้งคำถามว่าค่าแรงขั้นต่ำเท่านี้เหมาะสมแล้วจริงหรือ เพราะการใช้เงินทั้งวันก็แทบจะไม่พอแล้วยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าที่อยู่อาศัยค่าโทรศัพท์ค่าจิปาถะและเงินออมอีกซึ่งแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกในส่วนของมาร์ชรู้สึกว่าค่าแรงขั้นต่ำ353 กับ 450 ยังไม่พอสำหรับการใช้ชีวิตในกรุงเทพแต่มาร์ชอาจจะยังประหยัดไม่พอคนอื่น อาจมีวิธีที่ดีกว่านี้